กระเทียมมาฮะ
ครั้งที่สี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้รักษาจริงๆจัง
อ๋ออ๋อนี่มารักษายังยังจังเหรอ
ๆอาจารย์ค่ะเดี๋ยว ไม่รู้ว่า
เคยมีลูกน้องเป็นพันคน ทำงานอะไรวะ
ทำงานโรงงาน
ลูกน้องเคยมีลูกน้องเป็นพันคนตอนนี้มาทำงานโรงงาน
ตอนนี้ออกแล้ว ตอนนี้เป็นลูกจ้างแล้ว
ชิบหายแล้วจากลูกพี่เป็นลูกจ้างเมื่อก่อนทำโรงงานทำอะไรไม่น้องเป็นพันคนอะ
ส่งออก
ฮะ
ส่งอาหารส่งออก
อ๋อ
เป็นผู้จัดการ เป็นผู้จัดการส่งออก ผ่านต่างประเทศ ตอนนี้ไปเป็นลูกจ้าง ชีวิตมันติดขัดไปหมดอาจารย์มีแต่เรื่องมีแต่นี่เราก็เลยไม่รู้ว่าคุณคุณใส่หรือจะได้
อ๋อร้อยหกแล้วโอ้ย
หนูรู้ว่าอาจารย์ช่วยหนูได้
กูง่วงนอนเลยเหี้ยอ่านมึงเนี่ย
อันนี้เอาไปก่อน
อะไรวะเนี่ย
หนู
กูไอ้เหี้ยกูจะปั้นไข่จานแทนกูได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณ
อ่านี่ถือไปก่อน แป๊บนึง เออจะร้อยสิบแล้วเว้ย เหลือประมาณห้าสิบคิว ถือว่าไวอยู่วันนี้ ไวไหม อะไร เอ้ยให้โทรทำไมวะเนี่ย กูตายละ
อาจารย์อัดให้แน่นๆ ถูกหวยนิดหน่อยเลยมาถวาย
อะไรนะ
ถูกหวยนิดหน่อย
อะไรนะ
ถูกหวยนิดหน่อย มีโชคนิดหน่อยเลยมาถวาย
จะดูผีไหมเหรอ
ฮะ
จะดูผีไหมเหรอ
ดูผีแหละ
เอาเองก็เองโดนเองโดนของไม่โดน ไม่โดนเนาะเฟิร์มนะ
โดนอาจารย์เช็คให้หมด มันยากมากเลยนะกว่าจะมาถึงวันนี้
อ่ะเดี๋ยวว่า ยากมากคือยังไงวะ ยากกว่ามาเจอกูเนี่ยนะ เอาหลับตา หลับตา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  อีติปิโสภควายมะราชาโนทเวสเอาลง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 ออกมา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 อีฮาออกมากูบาระเยบาระเยบาระเยบาระออกมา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 ผีออกมาออกมากูบาระเยบาระเยบาระอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตออกมาออกมาออกมากูบาระเยบาระเยบาระเยบาระออกมาเลยออกมาไอ้ผีออกมา ออกมามึงออกมามาจากไหน มึงมาจากไหนบอกมา มาจากไหน มึงมาจากไหน มึงมาจากไหน มึงจะไปไม่ไป มึงจะสู้หรือมึงจะยอม แหมเวลาของกูใกล้มาถึงแล้วไง ไอสัตว์ญาติพี่น้องมานั่งคุยอยู่นี่มาจากไหน จะสู้หรือจะยอม อ่าเอาสักสักหน่อยสักหน่อยอะสักนิดนึงเดี๋ยวนอนไม่หลับเดี๋ยวนอนไม่หลับจับมาจับกัน ก็จับหน่อยผู้ชายผู้หญิงก็ได้มาจับผู้ชายมาจับมึงอะข้างหลังอะ มาจับมึงอะ สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะไปมึงไอ้ห่า กูไม่อยากคุยด้วยแล้วผีไอ้ห่ากูหิวข้าวแล้ว สักขะทาวุธังเวสะภุสะจับแขนขาอีกคนนึง ขาผู้ชายไปคนนึง โอ้ยไอ้สัตว์มึงมึงมึงมาแรงแซงทางโค้งเลย ออกไปออกไปสัตว์โอ้โหไอ้สัตว์ไม่ฟังเนี่ยจับดิจับดิจับดิจับจับขาดิจับจับจับนี่จับนี่จับนี่ โอ้โหกูยังไม่ทัน จับเลยโอ้ยโอ๊ตมึงไหวปะเนี่ยไอ้ห่า จับดิ เออไอ้ สังเวสะภุสะ สักขะทาวุธออกไปหลุดไปโอมพระพุทธพระเออสักขะทาวุธทังเวสะภุนี่กูตีเบาๆวะเนี่ยญาติเลยนะ กูตีอู้อีล่วงเลยแหวนกู ทาวุธทังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธทังเวสะภุสะลุดสักขะทาวุธ สะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธทังหลุดไป หลุดออกไปสักขะทาวุธทังเวสะภุสะ สะภุสะเวสะภุสะสมใจอยาก จัดตามให้อยาก จัดตามที่อยากเลย เออ ไปให้หมด จัดตามที่อยาก สักขะทาวุธทังหลุดไปให้หมดนะไอสิ่งที่มาเกาะมาแกะตัวเลยนะ สักขะทาวุธทังสักขะทาวุธทัง กูไม่ได้ตีเอาเป็นเอาตายเลยไอ้เหี้ยกูแม่งแค่แต่แต่เฉยชิบหายร้องเป็นเจ๊กเลย สักขะทาวุธทังเวสะภุสะเวสะภุสะ เอาปล่อยเลยมึงปล่อยปล่อยปล่อย แรงแม่งไอ้เหี้ยแรงควายชิบหาย เขี่ยจับให้ตามที่อยากแหวนก็ล่วงเลย โอ้แหวนได้ก็ได้ อ๋อ เนี่ยมึง หลวมเลยผอมไหม
ถ้าแหวนหลวมมือผอมจ้ะ
ผอม จัดให้ตามที่อยากหรือยังอยากจะอยู่อีกเดี๋ยวจะให้อยากอีก นี่ไอ้ตัวนี้นี่ ไอโอ๊ตเอาไปซัดหน่อยดิ ห้อยดิ แหมไอสัตว์เอ้ย โอ้โห เอาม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 าไอสัตว์อายเขาไหมนี่ ไอ้เหี้ยอายเขาไอสัตว์ ทำไมอะ ว่ามาดิเป็นไร ช่วยยังไงบอกมาดิ ช่วยยังไง ฮะ ช่วยยังไง ฮะ ช่วยยังไง เฮ้ยอีหอกหักมึงนี่บอกมาเสริมดวงแก๊งนี้ ฮะ ช่วยอะไรบอกดิ เป็นไรหอกหัก มึงนี่ ไปเอาลากออกไปข้างๆผีจะไปแล้ว เอามาดิแก๊งมากับใครอะ ไปจับหิ้วปีกลากไปข้าง ไปนั่งสงบสติอารมณ์นู่น มาคิวต่อไป